องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนำโดย
Will be the president of the press release today. สำหรับผู้ที่จะ มิสเตอร์ภาสกร บุญยลักษณ์ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
ถึงเวลาหน้าออกพรรษา นะครับ เราก็มีการละเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเพณีต่างๆที่มีอยู่ของชุมชนชาวมอญ
นะครับจากปางช้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเราขอความ มาช่วยกันนะจัดสร้างสีสัน แล้วจะมีขบวนแห่ ซึ่งเป็นขบวนแห่ สัญลักษณ์ ของจังหวัดปทุมธานี
ครั้งแรกก็จะเป็นที่วัดสันเจ้า ครั้งที่สองก็คือที่คลองรังสิตประยูรศักดิ์นะฮะและท้ายฤดูกาลก็คือริมแม่น้ำเจ้าพระยา
จังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่มีศักยภาพทางการท่องเที่ยวมากที่สุดจังหวัดหนึ่งในภาค
Nine elephants together were on the road for me showing for that is celebrations of the King Cup of Thailand to be. หอการค้าจังหวัดปทุมธานีจะอยู่ใน section นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สิทธิ์ค่ะนำเรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะคะ ท่านสวยทุกครั้งที่ออกงานจริงๆ และที่สำคัญนะคะ ท่านก็สนับสนุนในเรื่องของวัฒนธรรมในทุกๆงานด้วย มีการไปด้วยนะคะ แล้วก็มีการสาธิตเรื่องของการทำสบายมอญนะคะ หลากหลายเลยค่ะ เป็นผู้ที่บูรณาการร่วมกันในหลัก
ถือว่าเป็นกิจกรรมอันสูงสุดอันยิ่งใหญ่นะครับที่ได้พระมหากรุณาธิคุณพระราชทานมานะครับ การจัดกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคมจนถึง ห้า ธันวาคม บริเวณสวนหน้า ตัว จวนผู้ว่าการจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายในการจัดงานนะครับ มีการแสดงดนตรงดนตรีต่างๆนะครับ ตลอดทุกค่ำคืนนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ มาเที่ยวงานในจังหวัดปทุมธานีครับ
รบกวนหน่อยครับ มีหลายลำครับท่านอาจารย์พีรพงศ์ครับ สำหรับด้านซ้ายด้านขวามีทั้งฝั่งทางโน้นฝั่งทางนี้ครับ
นะครับมีทีมใดก็ตามเรือจากที่ใดก็ตาม นะครับที่เอาฝีพายทีมชาติมา ลงนะครับเรามีขวัญและกำลังใจนะเมื่อวานนี้
นี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับผม วอนแม่ กำชับ ให้ท